ในงานประชุมของทางพรรคแรงงานสร้างชาติเนาะซึ่งพี่หมอมาในลักษณะของผู้สังเกตการณ์แล้วก็ผู้แสดงความคิดเห็นนะวันนี้เราแบบประชุมกันไปตั้งแต่เนาะประมาณสักเก้าโมงถึงเที่ยงกว่าๆเลยนะวันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะสรุปนะหลังจากที่ประชุมมาแล้วก็ได้รับเกียรติอีกเนาะได้รับการสัมภาษณ์เนาะจากคุณมนัส โกศลนะพี่หมอขออนุญาตถามนิดนึงวันนี้ผลการประชุมเป็นยังไงบ้างครับ
คือผลการประชุมวันนี้นะฮะเป็นที่พอใจนะครับได้ข้อสรุปชัดเจนนะครับว่านโยบายพรรคแรงงานสร้างชาติของเราเนี่ยโดยเฉพาะสามขอนะครับแล้วก็สูตรแชร์ที่เราไม่เห็นด้วยอันนี้ชัดเจนนะซึ่งผู้สมัคร นะครับสมาชิกพรรคที่มาก็เห็นด้วยนะอันนี้เป็นนโยบายหลักที่เราจะเดิน
ทุกคนในพรรคพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยถูกไหมครับ
นะเสียงเดียวกันเลยครับ
นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะมาถามเนาะว่าตัวสามขอเนี่ยพี่มนัสมองไว้ยังไงนะในลักษณะของความเป็นไปได้เนาะที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าคนในกลุ่มเราเนี่ยมีความคาดหวังเยอะมากเลยบางคนไม่อยากได้บำนาญเนาะเออพี่พี่อยากอยากจะให้พี่มนัสมองหรือว่ากล่าวตัวสามขอลักษณะของสิ่งที่พี่จะทำปัจจุบันเนาะอนาคตข้างหน้าผลสำเร็จมันจะเป็นยังไงครับ
คือสามขอเราทำมาก่อนที่เราจะตั้งพรรคแรงงานสร้างชาตินะ ตอนนี้ถูกบรรจุอยู่ในร่างกฎหมายประกันสังคมฉบับที่ห้านะครับขอตัวแรกเนี่ยนะซึ่งหลายคนเรียกร้องมานานนะก็คือขอเลือก ทำไมผู้ประกันตนของเราส่งเงินมาทั้งชีวิตเนี่ยนะต้องมีกฎเกณฑ์นะต้องอายุครบ ห้าสิบห้าส่งมาครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจึงจะได้บำนาญชราภาพทำไมเลือกบำเหน็จไม่ได้สิ่งเหล่านี้ผู้ประกันตนต้องการนะขอตัวแรก ส่วนขอตัวที่สองเนี่ยขอกู้เนี่ยเงินเราอยู่ในบัญชีนะครับเงินชราภาพอยู่คนละสองแสนสามแสนเนี่ยแทนที่เราเอาเงินของเราเนี่ยนะมาค้ำนะมากู้ของตัวเองหมุนเวียนอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปใช้หลักทรัพย์อันนี้ผู้ประกันตนก็เรียกร้องมานานนะอันนี้คือขอตัวที่สอง ขอตัวสุดท้ายขอคืนไอ้คำว่าขอคืนเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนบางคนก็ยังต้องการบำนาญชราภาพอยู่ขอคืนมาบางส่วนเนี่ยมาทำทุนไปให้ญาติพี่น้องไปเปิดขายของชำเปิดทำตลาดนัดอะไรพวกนี้นะแต่ไม่ได้กฎหมายปัจจุบันฟิกไว้ไม่ได้ดังนั้นเราจึงขอขอคืนได้ไหมสักส่วนเวลาเดือดร้อนเวลาไปใช้ที่มันจำเป็นนะไม่ต้องไปกู้นอกระบบอย่างเงี้ยนะส่วนที่เหลือก็ต้องยอมรับนะมันเหลือน้อยต้องรับบำนาญ
น้อยอ่าถูกต้อง
น้อยของธรรมดาครับอันนี้ก็คือสามขอครับ
อ่าตอนนี้เนาะมันมีคำถามเวลาจะมีข้อโต้แย้งเยอะเลยเขาบอกว่าการที่ให้คนไปรับบำเหน็จกองทุนล่มเลยพี่มีความคิดเห็นยังไงครับ
ผมว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารกองทุนนะเป็นหน้าที่ของประกันสังคมทำอย่างไรคุณจะไปลงทุนให้มีผลประกอบการที่ดีมีดอกเบี้ยมีเงินปันผลที่สูงถูกไหมครับเราต้องรู้ก่อนว่าคนที่เขาฝากสตางค์เขาสามารถนะแบงก์เนี่ยเราฝากสามารถถอนได้
ครับ พี่เชื่อว่าไม่ล่มถูกไหมฮะ
ไม่ล่มครับไม่ล่มนะ
นะพี่หมอซัพ support นิดนึงเนาะเงินกองทุนเนี่ยเก็บทั้งหมด
ไม่ล่ม
สิบสองจุดเจ็ดห้า ส่วน
ใช่ใช่
นะเอ่อเอามาคืนแค่ผู้ประกันตนแค่หกส่วนเอง
ถูกต้องนะ
อีกอีกอีกประมาณสัก แปดจุดเจ็ดห้า เนาะมันก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วถูกไหมครับพี่มานะเห็นด้วยไหม
คืออย่างนี้นะเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยเราเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างนะลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนเนี่ยนะอีก
รัฐอีก
สองจุดเจ็ดห้า เป็นของรัฐบาลนะเราต้องแบ่งงี้นะครับว่าลูกจ้างจ่ายไปห้านายจ้างจ่ายห้าลูกจ้างได้ได้กำไรนะเราได้
จากรัฐครับ อืม
หกเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนนะ
ถูกแต่เวลาเขาคืนมาเป็นบำเหน็จเงินก้อนเนี่ยเขาก็คืนแค่
อ่า ให้ถูกฮะ
หกเปอร์เซ็นต์ เองถูกไหมครับ
ถูกต้องฮะถูกต้อง
ถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ล่มเลยข้อเท็จจริงนี้เนาะ คนรับบำนาญต่างหากที่ทำให้กองทุนเนี่ยเอ่อควบคุมไม่ได้ถูกไหมฮะในการ
คือ คือผมไม่อยากจะพูดว่าคนรับบำนาญควบคุมไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับบริหาร management ให้ดีแล้วกันให้ดี
management แล้วก็อายุไขถูกไหมฮะ
นะ ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในมุมมองของพี่หมอเนาะไม่รู้ว่าจะตรงกับคุณมนัสหรือเปล่าการที่กองทุนจ่ายออกบำเหน็จออกไปเนี่ยครับสามารถที่จะบริหารจัดการได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำไป
ถูกต้องฮะถูก
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ประเด็นนี้เนี่ยก็คือ เป็นการตอบข้อโต้แย้งไหมว่าแบบทำให้กองทุนล่ม
คือจริงๆข้อโต้แย้งนี่กองทุนล่มเนี่ยบังเอิญว่านักวิชาการนะฮะจะเป็นของไอโลหรืออะไรก็แล้วแต่พยายามพูดว่าอีกสามสิบปีกองทุนจะล่ม
ครับ อืม
จริงๆสามสิบปีมานานพูดมานาน
พูดมานานแล้ว
ตอนนี้เหลือยี่สิบปีถูกไหมอย่างเงี้ยคือปัญหาเนี่ย
ผมเห็นด้วยกับพี่หมอเลย เอ้ยพี่หมอเห็นด้วยกับคุณมนัสเลย
นะพูดมาตลอดใช่ไหมครับ
บูมเบิร์กบอกสิบ สิบหกปีสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาแล้วแปดเก้าปีไม่มีทำท่าจะล่มเลยอ่ะในกรณีนี้เนาะก็คือเอ่อตัวของคิดว่าถ้าถ้าเปิดให้รับบำเหน็จบำนาญจริงๆเนี่ยคนจะคนจะเลือกบำเหน็จหรือบำนาญทั้งหมดเลยไหม
เออ เออมันปีแล้วไม่ล่ม ผมว่าไม่ทั้งหมดนะฮะคนเรามันก็รู้ว่าคนไหนเขามีเงินอยู่แล้วเนี่ยเขาทำไมต้องรับบำเหน็จอ่ะเขาสั่งสมรับบำนาญไปนี่ไม่ดีให้ลูกให้หลานดูยาวเราจะไปคิดนะครับ
อืม เพราะฉะนั้น ข้อโต้แย้งนี้ตอบอีกข้อหนึ่งก็คือไม่มีใครไปเลือกบำเหน็จหมดหรอกพี่มนัสเห็นด้วยไหม
ครับผมผมมองมุมต่างว่าข้าราชการตอนนี้ทำไมเขาใช้เงินตายก่อนนะ
ครับ
เออสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำไมของเราเป็นเงินเราดองอยู่เราใช้ไม่ได้ข้าราชการเขาใช้ก่อนนะสามสิบเปอร์เซ็นต์นะเงินเสียชีวิตเนี่ย
อืม ครับ ครับ